The sound of love is oceans far away.
คุณรัติพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมวันนี้นะครับจะมาถามเรื่องอมรีนะครับผม
ค่ะ
ที่อมรีเนี่ยนะครับมีคอนเซปต์แล้วก็ดีไซน์เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในตัวอมรีเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ตึกนะคะ ก็จะเป็น Ocean Tower กับ Garden Wing นะคะ ซึ่งวันนี้จะเน้นในเรื่องของ Ocean Tower นะคะตึกที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับผม
ก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ ก็จะมีสีสันที่สดใส เพราะฉะนั้นถ้าเดินเข้ามาในล็อบบี้เนี่ยเราจะเห็นสีสันของสีส้มกับสีแดง เพื่อให้ดูสดใสนะคะ
อาครับ
แล้วก็ทรงเพดานเนี่ยจะสูงนะคะทำให้ดูโปร่งโล่ง
อาครับผม
เรามีทั้งหมด 20 ชั้น
อืม
ในส่วนของชั้น 18 19 20 เนี่ยเราจะเรียกว่า Executive Floor
ครับผม
ซึ่ง Executive Floor เนี่ยเหมาะสำหรับระดับผู้บริหารชั้นสูง หรือว่านักธุรกิจ
อา
เราจะมีชั้น 19 ซึ่งเป็นชั้นตรงกลางเนี่ยค่ะ เป็นชั้นที่เราใช้เป็นห้องอาหารด้วย Reception ด้วย
ครับผมครับผมแล้วเราพูดถึงห้องพักนะครับมีทั้งหมดกี่สไตล์และมีกี่แบบครับผม
ในส่วนของห้องพักเนี่ยเรามีทั้งหมด 5 สไตล์นะคะ
ครับผม
จะเริ่มต้นที่ Ocean Deluxe ก่อน
อืม
นะคะ แล้วก็ไปที่ห้อง Family
ครับ
ห้องครอบครัวนะคะ
อา
มี Junior Suite นะคะ แล้วก็อีก 2 type เนี่ย อีก 2 ประเภทเนี่ยจะอยู่บนชั้น Executive Floor ที่เราเรียกว่าExecutive
อา
Duplex
ครับผม
นะคะ กับExecutive Suite
อา
ค่ะ มี 5 type ด้วยกัน ความโดดเด่นของห้องพักเราเนี่ยก็คือ Open Bathtub ก็คืออ่างอาบน้ำเนี่ยจะเปิดโปร่งโล่ง
อาครับผม
มีห้องแค่ 2 ห้องเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำปิด นั่นก็คือห้อง
อ๋อ
Family Room กับห้องที่เป็นเตียงทวิน
ครับผม
ค่ะ นอกนั้นเนี่ยอ่างอาบน้ำจะมองเห็นกับส่วนอื่นๆของห้อง
ที่อยู่บนหัวเตียงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยู่หัวเตียงค่ะ
แล้วในส่วนของห้องอาหารครับที่อมรีนี้มีห้องอาหารแบบไหนบ้างครับ
ห้องอาหารของที่นี่ก็อยากจะแนะนำในส่วนของห้องอาหารมันตรานะคะห้องอาหารมันตราเนี่ยเป็นห้องอาหารที่เป็นครัวเปิด
ครับ อืม
มีทั้งหมด 7 ครัวด้วยกัน
ครับผมผมรู้ข้อมูลมาว่าที่โรงแรมเนี่ยครับมีระบบการจัดการกับการอนุรักษ์พลังงานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่เราเพิ่งทำแล้วก็ทำสำเร็จไปก็จะเป็นเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย
อาครับผม
นะคะ เราเอา น้ำที่ใช้แล้วเนี่ยค่ะกลับมาบำบัดแล้วมาใช้ในบริเวณส่วนอื่นๆของโรงแรมนะคะ
อืม
ซึ่งเราทำการทดลองมา 1 ปีนะคะ แล้วก็ได้ผลดี
ครับผม
น้ำที่นำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยก็จะเป็นน้ำสำหรับรดน้ำต้นไม้ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีสวนที่
อา
ใหญ่มาก
ครับ
ใช้น้ำประปาเนี่ยค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองนะคะ เราก็เลย พยายามที่จะหาวิธีว่าเราจะประหยัดพลังงานได้อย่างไร ก็ลงทุนไปมากพอสมควร แต่ก็ได้กลับมาคุ้ม แล้วก็เข้าคอนเซ็ปต์ของการอนุรักษ์โลกร้อน
I'm glad to see you. I had a funny dream and you were wearing funny shoes. You were going to a dance. You were dressed like a punk, but you were too young to remember. I'm happy for you, but now I know this hurt is poison too sharp to be bled. I'm sitting on my empty bed. I'm on my empty bed at night. The fever grows, it's pounding, pounding. I'd rather be in Tokyo. I'd rather listen to Thin.
ห้องนี้เป็นห้องอีกแบบหนึ่งครับซันของ Ocean Tower Amari Orchid Pattaya ครับ
ครับผม
ซึ่งห้องนี้วิวสวยมากๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถึงแม้ว่าพื้นที่ห้องจะเล็กนะครับแต่เราสามารถชมวิวจากบนเตียงนอนได้เลย
ครับผม
เป็นห้องที่เรียกว่า Junior Suite ครับ
อย่างห้องนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่ามีมุมไหนถ่ายภาพบ้างครับ
คือมุมในห้องนี้มุมแรกที่ซันไม่ควรพลาดนะครับก็คือช่วงพระอาทิตย์ตกครับเพราะว่าเราสามารถชมพระอาทิตย์ตกจากในห้องได้เลย
ครับ อ่า ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือช่วงแสง twilight เพราะเนื่องจากว่าเราสามารถเห็นบรรยากาศที่ดีภายนอก เพราะฉะนั้นช่วงแสง twilight นี่เราสามารถถ่ายบรรยากาศในห้องให้เห็นบรรยากาศทะเลข้างนอกได้ด้วยครับซัน
ครับผม
I'd like to see you, but really I should stay away and let you settle down. I've got no claims to your crown. I was the boss of you and I loved you, you know I loved you. It's all over now. And I was there for you when you were lonely. I was there when you were bad. I was there when you were sad. Now it's my time of need. I'm thinking, do I have to bleed to get you by my side? I'd rather be in Tokyo. I'd rather listen to Thin Lizzy and watch the Sunday Gang in Harajuku. There's something wrong with me. I'm a cuckoo.
เป็นยังไงบ้างครับซันห้องนี้ครับ
ห้องนี้น่ารักดีครับอาจารย์
จริงห้องนี้คือห้อง Family Room นะครับซันเหมาะสำหรับครอบครัว อย่างครอบครัวที่มีเด็กคนหรือ2คนนะครับอยู่ห้องนี้นี่สบายเลยครับ
อย่างที่เห็นคือเป็นเตียงสองชั้นสำหรับเด็กนะครับอาจารย์
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือเวลามองออกไปเราเห็นวิวเป็นตัวเมืองครับซัน
ครับผม
เห็นวิวภูเขาอยู่ไกลๆนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เห็นวิวทะเลนะครับแต่ก็เป็นวิวที่สวยนะครับซัน
ครับเรียกว่าเป็นวิวอีกแบบหนึ่งเลยนะครับอาจารย์
Me, if the river's long and the river's long.
And what birds will fly over me at the river's end, at the river's end. And it seemed like a lonely field, but it held my head. And I can wait for the outer dark, 'cause it knows my name.
โอเคครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ที่ส่วนของบาร์ที่มันตราบาร์แอนด์รีสอร์ทนะครับแล้วนี่คือพี่แบวบาร์เทนดี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้จะมาสอนผมทำอะไรดีครับ
วันนี้จะแนะนำเป็นค็อกเทล signature ค่ะเราจะชื่อ Red Horse
ครับผม เห็นบอกว่า Red Host นี่เป็นสัญลักษณ์ของห้องอาหารนี้ด้วย
ใช่แล้วจะมีม้าสองตัวตั้งอยู่ตรงทางเข้าเลย Red Horse นั่นแหละคือที่มาของเขา
อ๋อครับผม ครับผมโอเคงั้นเราเริ่มทำกันเลยนะครับส่วนผสมวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าคร่าวๆมันจะมีทั้งหมดเหล้าทั้งหมด 4 ตัวนะคะตัวแรกจะเป็น
ครับผม
Grand Marnier นะคะ เคยเห็นไหม
ครับผม
แล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็น Absolut Vodka ตัวที่ 3 จะเป็นสตรอเบอรี่
อันนี้แน่นอนนะฮะ ครับอันนี้จะหวานหวานไหมครับ
liqueur หวานหวานหอมๆกลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่เลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็น
ครับผม
Martini Extra Dry
โอเคครับผม
ค่ะ
Cut my lunar sea for your river moon if you let it. Put my finest words to your greatest tune, won't forget it. You hear it, the shivering spine don't come near it. I love it. You soar and you cry, rise above it. Fly by,
ตอนนี้ผมพาซันมาทานอาหารที่ห้องอาหารที่สวยแห่งหนึ่งของพัทยาเลยครับซัน
ครับผม
ที่นี่คือมันตรา Restaurant and Bar ของ Amari Orchid Pattaya ครับ
ครับผม
แล้วก็ที่นี่จุดเด่นนะครับก็คือเขาจะมีครัวเปิด 7 ครัวเลยครับ ตัวอย่างนะครับ เช่น ครัวญี่ปุ่น ครัวจีน
ครับ
ครัวอินเดียนะครับ ครัวเมดิเตอร์เรเนียนครับ มีเมนูมากกว่า 300 เมนูเลยครับซัน
อาครับผม
แล้วก็อย่างที่อยู่บนโต๊ะเราตอนนี้เป็น signature ของแต่ละครัวเลยครับซัน
ครับ ครับผม
อย่างจานนี้นะครับผมแนะนำนะครับเป็นสลัดกุ้งทอดครับ
อา
จะมีกลิ่นวาซาบินิดๆครับซัน
ครับผม
แล้วก็จานนี้นะครับซัน มันจะเป็นปลาหิมะย่างราดด้วยซอสเสาวรส
ครับผม
หน้าตาน่าทานมากครับ แล้วก็ที่น่าทานมากที่สุดนะครับซัน
จานนี้นะครับ
ใช่ครับ นี่คือ lobster จากรัฐเมนครับ
ครับผม
ผัดด้วยซอส XO นะครับ แล้วก็หน้าตาน่าทานมากนะครับซัน
ใช่ครับผมแล้วตรงข้างหน้านะครับเขาเป็นบาร์ด้วยครับอาจารย์วันนี้เนี่ยผมได้ลองทำค็อกเทลมาด้วยครับอย่างตัวนี้นะครับอาจารย์เป็น Red Horse ครับเขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็นสูตรปรับปรุงครับจริงๆเราชื่อ Air Gunner นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมลอง mix สูตรเองครับเป็นสูตรเป็น Sun Gunner
ซันกันเนอร์ครับ
<laughs> ครับผม
น่าสนใจมากครับซัน
ครับผมแล้วอาจารย์เป็นไงบ้างครับถ่ายรูปแสง twilight เย็นครับ
ก็สนุกมากครับซัน ผมไปถ่ายแสง twilight ที่ห้องพักครับ ซึ่งห้องพักนี่บรรยากาศดีนะครับ เราสามารถถ่ายเห็นทั้งบรรยากาศในห้อง เห็นทั้งบรรยากาศข้างนอกได้ด้วยครับ
ครับผม
แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมาถ่ายภาพที่ห้องอาหารมันตราที่นี่ครับ คือผมจะชอบบาร์ที่ข้างนอกมาก
อา
คือบาร์ของเขานี่เขาจะเน้นโทนเป็นโทนสีแดงครับ
ครับ
แล้วก็ออกสไตล์แขกๆ ซึ่งดูเหมือนน่าสนใจน่าค้นหามาก
ครับผม
แล้วก็อาหารที่นี่ก็ถ่ายสนุกครับซัน เพราะว่าเชฟเขานอกจากจะน่าทานแล้วนะครับเขายังตกแต่งจานได้สวยด้วยครับ
ครับ อ๋ออันนี้เห็นด้วยเลยครับอาจารย์
I could feel at the time there was no way of knowing. Falling leaves in the night, who can say where they're blowing? As free as the wind, hopefully learning why the sea on the tide has no way of turning.